วันนี้มิร่าพาทุกคนมาดูทาวน์โฮม 2 ชั้นราคาแค่ 1,460,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลตะเคียนเตี้ย เดินทางเข้าพัทยาก็แค่ 15 นาที หรือจะไปเครือสหพัฒน์ก็แค่ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 16 ตารางวานะคะ จอดรถได้ 1 คันเลยบริเวณนี้ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำไปดูในตัวบ้านกันค่ะว่าเป็นยังไงตามเลย ในตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเปล่านะคะ ให้มาแบบนี้เลยนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ มีห้องเก็บของให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชั้นล่างก็จะมี 1 ห้องน้ำแล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะ มีพื้นที่ต่อเติมสามารถต่อเติมเพิ่มได้นะคะสำหรับเป็นครัวไทยด้านนอกบ้านเดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันค่ะ บริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ ก็จะมี 2 ห้องนอน ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ ที่หันหน้าไปทางตัวบ้านนะคะ ก็เป็นห้องนอนที่ได้รับแสงเต็มๆเลยนะคะบริเวณหน้าบ้าน แล้วเมื่อเราเดินมานะคะ ทางนี้ก็จะพบกับห้องน้ำแน่นอนว่ามีสุขภัณฑ์เรียบร้อย แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ด้วยนะคะ และเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่อยู่เป็นด้านหลังบ้านนะคะ เช่นเดิมค่ะ ก็จะมีโซนเอาไว้สำหรับตัวนี้น่าจะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นที่มาด้วยเนื้อที่ 16 ตารางวาเนื้อที่เหลือๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะ สนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้ติดต่อมิล่าได้ที่เบอร์นี้เลย แล้วก็อย่าลืมฝากกดใจกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวบ้านต่อไปนะคะบ๊ายบาย